ทีนี้มาดูคดีทางการเมืองอยู่ในมือศาลรัฐธรรมนูญคุณผู้ชมคะเริ่มที่คดี 40 สวนะคะยื่นสอยท่านนายกเศรษฐาคาดการณ์กันว่าศาลท่านน่าจะมีการพิจารณาภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะซึ่งวันนี้ 17 กรกฎาคมนะคะที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญมองว่าถ้าหากว่าพยานหลักฐานชัดเจนเพียงพอจะวินิจฉัยได้แล้วน่าจะมีการนัดอ่านคำวินิจฉัยค่ะตามระเบียบศาลนัดได้หลังจากนั้นไม่น้อยกว่า 15 วันหรือ 15 บวก 1 เป็นต้นไปถ้านับ 16 วันนะคะจะไปตกอยู่ที่ 2 สิงหาคมตรงกับวันศุกร์ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็สามารถนัดได้แต่หากจะนัดในวันประชุมศาลอยู่แล้วก็จะไปลงล็อกก็คือ 7 สิงหาคมนี่ก็คือไทม์ไลน์เร็วที่สุดสำหรับคดีนายกเศรษฐาหากศาลท่านนัดอ่านคำวินิจฉัย 2 สิงหาคมเท่ากับว่าคดีนี้ใช้เวลา 70 วันนะคะมากกว่าคดีของลุงตู่สมัยที่ท่านนั่งเก้าอี้นายกเนี่ยเกือบ 2 เท่าตอนคดีดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีหรือยังทีนี้มาจับตากันหน่อยค่ะผลสะเทือนของคดีนี้จะเกิดอะไรขึ้นการเมืองไทยอึมครึมยาวกว่า 2 เดือนสถานะของนายกเศรษฐาเหมือนไม่มีอำนาจเต็มร้อยแม้ไม่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนสมัยลุงตู่ก็ตามอนาคตของท่านนายกก็ไม่แน่นอนส่งผลต่อความเชื่อมั่นฉากทัศน์ที่เป็นไปได้มี2ฉากทัศน์เท่านั้นคือ 1 นายกรอดอันเนี้ยไม่มีปัญหาเลยเดินหน้ารักษาหน้าเก้าอี้ต่อไปส่วนอีกหนึ่งฉากทัศน์คือหลุดเก้าอี้อันนี้จะทำให้ครม.พ้นสภาพทั้งคณะหมายถึงยังไงก็ต้องมีการซาวเสียงเลือกนายกกันใหม่ตั้งรัฐบาลกันใหม่นะคะ
ทีนี้คดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยผลสะเทือนกระทบทั้งฝ่ายของก้าวไกลเองแล้วก็ฝ่ายองค์กรอิสระด้วยอย่างฝั่งก้าวไกลนะฮะคดีนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่ายืดเยื้อพูดง่ายๆคือยุบช้าพอยุบช้าก็เลยทำให้ตั้งหลักใหม่ได้ช้าเกิดความละล้าละลังอะฮะจะทิ้งพรรคเก่าก็ไม่ได้จะเปิดตัวพรรคใหม่ก็ทำได้ไม่ถนัดเพราะว่าพรรคเก่ายังไม่โดนยุบแล้วเกิดความเสียหายในมิติอื่นๆเพราะว่ายิ่งนานเข้าไข่แดงยิ่งถูกเจาะอาจจะเพิ่งแตกรังไหมเพราะมีข่าวแบบนี้เหมือนมีความพยายามดูดดึงให้พรรคใหม่ก้าวไกลเนี่ยกลายเป็นพรรคต่ำร้อยสุดท้ายเนี่ยฝ่ายที่ต้องการดูดดึงเขาตั้งเป้าแบบนี้คือลดไซส์ก้าวไกลให้ต่ำกว่า141คืออะไรจะได้ไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
เพื่อที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความชอบธรรม
ค่ะ
แล้วเป็นพรรคอันดับหนึ่งตัวจริงเห็นว่าอาจจะมีแคมเปญนี้ออกมาหลังจากมีการยุบพรรคก้าวไกลแต่อีกด้านหนึ่งก้าวไกลก็อาศัยคดีนี้แหละฮะในการหาเสียงหาแต้มหาคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแกนนำพรรคก็จัดกิจกรรมต่อเนื่องสื่อสารไปยัง FC และผู้สนับสนุนพรรคถือเป็นจุดเริ่มของการขับเคลื่อนพรรคก้าวใหม่ในอนาคตสั่งสมแนวร่วมต่อไปฮะ
ทีนี้ผลของคำตัดสินเนี่ยมีแนวโน้มทำให้มีความน่าเชื่อถือ เชื่อมั่นต่อองค์กรอิสระลดลงด้วยนะฮะ โดยเฉพาะเมื่อเจอกลมิตรในของก้าวไกลในส่วนของการสู้คดี การที่แกนนำก้าวไกลเนี่ยนะครับตอกย้ำให้สังคมเห็นว่าตามหลักการกฎหมายแล้วก้าวไกลไม่ผิดเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะการกระทำข้ามขั้นตอนของกกต.
ไม่เปิดโอกาสให้ก้าวไกลโต้แย้งข้อหาก่อนแม้จริงๆแล้วกกต.เนี่ยอาจทำได้ยิ่งทำให้เห็นว่ามีกลุ่มหรือขบวนการที่ไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลดำรงอยู่ต่อไปซึ่งความรู้สึกแบบนี้ของสังคมกระทบต่อความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นขององค์กรอิสระคุณผู้ชมฮะหากเปิดไต่สวนก็สุ่มเสี่ยงที่ก้าวไกลและพยานปากสำคัญไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุรพลน่ะจะแนวโน้มเนี่ยนะให้สังคมเห็นว่ากกต.ไม่เปิดโอกาสให้ก้าวไกลได้โต้แย้งเลยก่อนยื่นคำร้องต่อศาลจริงๆถือว่าเป็นคำร้องที่มิชอบที่สำคัญการแถลงของคุณชัยธวัฒน์ในวันนี้ยังพยายามอ้างอิงว่าพยานหลักฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้ในคดีล้มล้างการปกครองไม่ว่าจะเป็นจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมหรือหน่วยงานความมั่นคงก็เป็นการกล่าวหาข้างเดียวและเป็นความเห็นเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นความเห็นเช่นเดียวกันหากศาลไม่เปิดไต่สวนก็อาจถูกสร้างแรงกระแสโจมตีว่าปิดโอกาสพรรคก้าวไกลจนอาจไม่รับความเป็นธรรมนี่คือการต่อสู้กันทั้งระดับ ground war และก็ air war ซึ่งต้องรอลุ้นนะครับว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติออกมาในหน้าไหนกันแน่ฮะ
ค่ะ ค่ะนี่คือภาพรวมการเมืองใหญ่ในวันนี้นะคะคุณผู้ชม